สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่าในกระทะกันนะคะ เตาอบก็มีนะคะ แต่ขี้เกียจเปิดเนาะ เพราะว่าวันนี้เด็กวุ่นวายมาก แล้วก็งานแม่ก็กำลังเร่งหน่อยนะคะ ก็เลยมาทำในกระทะกันดีกว่านะ ทีนี้ยีสต์นะคะ มันดันไม่ขึ้นนะคะ มันได้ตายไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> มันไม่ฟูนะ มันไม่รู้เป็นไรเพราะมันไม่ฟูเนาะ มันก็คงไม่มี ชีวิตแล้วมั้ง <laughs> โอเค เราก็ตัดยีสต์ออกไป ก็ เลยต้องใช้โยเกิร์ตแทนละกันเนาะ มามีโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ อันนี้คือวัตถุดิบที่ต้องใช้วันนี้เนาะ มีไข่หนึ่งฟองนะคะ เบอร์อะไรก็ได้ แป้งอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าแป้งเค้กก็ไม่มี เอ้ย แป้งขนมปังก็ไม่มีนะคะ แล้วก็มีชีสเนาะ ที่ไปซื้อมาเนาะ ก็มีชีส มันเป็นชีสทำพิซซ่าโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ก็ รีบๆไปหยิบมานะคะ แล้วก็สับปะรด แบบถุงนะ <laughs> ซื้อแบบสับปะรดแบบถุงมาเนาะ แล้วก็มีมายองเนสนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ชอบเนาะ รสชาติที่ชอบว่าอร่อยนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คืออันนี้นะคะ เออ รีบหยิบมา ทุกอย่างนะคะ <laughs> อ่า เราไปดูกันเลยนะคะว่า จะใช้ส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ ไปดูกันเลยจ้า ถึงตอนนี้เราก็มาผสมแป้งกันนะคะ ทำแป้งพิซซ่าเนาะ ไข่หนึ่งฟองนะคะ เบอร์อะไรก็ได้เนาะที่มี โอ เค แล้วก็ โยเกิร์ตนะคะ รสธรรมชาติเนาะ ที่เราหาได้เนาะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่อันเนี้ย ยี่ห้อเนี้ย มันจะเป็นก้อนหน่อยนะคะ ถามว่าเคยกินไหม ยังไม่เคยกินเนาะ แต่เห็นเขาเขียนว่า นี่ เห็นไหม มันจะเป็นแบบ คงตัว ชนิดแบบคงตัวนะคะ ก็คืออยากได้แบบก้อนนะคะ ที่ไม่ใช่เป็นน้ำเหลวๆเนาะ ไปสองช้อนนะ นี้สองช้อนพูนๆนี้ สองช้อนพูนๆนี้นะคะ เอาคนให้เข้ากันเนาะ เห็นไหมมันก็จะเป็นก้อนครีมๆกว่าที่เป็นน้ำๆนะคะ
ไหนพ่อยังไม่เห็นไดโนเสาร์น้องอีกอันนึงอยู่ไหน ก็ลองดูน้องเอาเนี่ยเหรอ พี่การเขาอยู่จะขึ้นขึ้นลงลงก็รถอย่างเงี้ยแล้วยังไงอะลูก
พอไข่กับโยเกิร์ต เข้ากันดีไม่ถึงขนาดว่าต้องละเอียดนะคะ เข้ากันดีแล้วเนาะ เสียงเด็กอาจจะเจียวเข้าไปหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนโต๊ะเนาะก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เกลือนะคะ ประมาณ สัก ครึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ ไม่ชอบเค็มก็น้อยหน่อยน้อยหน่อยนะคะ คนเนาะ ผงฟูนะคะสัก เดี๋ยวนะมันเป็นก้อน สักประมาณสองช้อน สองช้อนชานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แป้งนะคะเราจะใช้แป้งอเนกประสงค์นะคะใช้ช้อนยาวตวงเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องแบบอัดเนาะ แบบเนี่ยตักอย่างเงี้ย แบบพูนๆไปเนาะไม่ต้องอัดนะคะ อ่ะใส่ไปสักประมาณเจ็ดช้อนก่อน หนึ่งแล้วเนาะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะ อันนี้เราจะลองใส่ไปเจ็ดช้อนก่อนนะคะแล้วก็คนให้มันเข้ากันเนาะถ้า คอยดูเอาว่าแป้งมันหนืดมันอะไรได้หรือยังเนาะ เพราะอันนี้ก็ เอาสูตรมาจากเขาอีกทีเหมือนกันนะคะแล้วมาลองทำดูเนาะ ว่ามันจะ อร่อยไหมนะ แป้งยังเหลวอยู่เลยนะคะ ใส่ไปอีกอ่ะช้อนหนึ่งเนาะเป็นช้อนที่แปดนะ ใส่ไป แล้วคนนะคะ ค่อยๆใส่ทีละช้อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันมันจะเหนียวมันเขาเรียกอะไรมันจะเหนียวแห้งเกินไปเนาะค่อยๆใส่ไป ค่อยๆใส่จนกว่าแป้งมันจะได้ที่อะค่ะ แบบอยู่ตรงนี้นะได้กลิ่นความเปรี้ยวของโยเกิร์ตสุดๆ <laughs> รู้เลยว่ามันเปรี้ยวมากอะไรเงี้ย เนี่ย เนี่ยมันก็จะเหนียวประมาณนี้ เหนียวแบบ เนี่ย เหนียวไม่ถึงเหนียวไม่ถึงขั้นว่า เขาเรียกอะไรเปียกเหนียวเหมือนแป้งเปียกอะค่ะแต่ไม่ถึงขั้นว่าไม่ติดอะไรอะประมาณเนี้ยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมกระทะกันนะคะ โอเคกระทะนะคะก็น้ำมันลูบๆทาๆให้มัน ให้มันมีความไอ้นี่หน่อยเนาะหรือไม่ทาก็ได้แล้วแต่เนาะ อ่ะลืมลืมลืมมือเอามือชุบน้ำมันด้วยนะคะลืมลืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคนี่ค่ะน้ำมันพืชนะคะเอา เอามือ ลูบๆกับมือนะคะมันจะได้แป้งจะได้ไม่ติดมือเนาะ ให้มันชุ่มๆหน่อย แล้วก็ เอานี่นะคะแป้งที่ ในกระมังเนาะ เราก็จับมาเลยเทไป เอามาให้หมดขูดมาให้หมดนะ <laughs> ขูดมาให้หมด ชืบชืบชืบ เปรี้ยวมาก อ่า นี่นะคะ ถ้ามันถ้ามันติดมือก็ชุบน้ำมันเนาะ อ่ะ นี่นะคะ ลูบมันไป นะเหมือนเราทำโรตีไหม <laughs> อ่ะกดให้มันแบนไปกับกระทะนะคะให้มันบางๆเนาะ มันติดมือก็น้ำมัน ลูบ ประมาณเหมือนโรตีเลยค่ะ เนี่ย กดมันไป เด็กๆหิวแล้วนะ <laughs> คือ มันยังมีความติดเหนียวหนึบหนับอยู่เลย อย่าให้มันบางมากเนาะ ให้มันแบบ ดูสิ โอเค นี้ ยังติดมืออยู่เลยอ่ะโอเค จริงถ้าไม่อยากให้ติดมือกว่านี้ก็ใส่แป้งไปอีกนิดนึงก็ได้แต่ว่าไม่อยากใส่มากเนาะกลัวเดี๋ยวมันจะแบบ มันจะกระด้างไปอ่ะอ่ะโอเคตามนี้แล้วเดี๋ยวจะเอา ซอส มาลงนะคะขอล้างมือก่อน อ่ะอืม อ่ะเอามันมาโปะๆหน่อย ขอไปล้างมือก่อน
พี่ตาระวังตกนะลูกพี่ตา อืม พี่แจ๊คคอยดูน้องหน่อยลูกนะน้องชอบปีนขึ้นปีนลงอย่างเงี้ยลูก
นี้เราก็เอาซอสนะคะ มาใส่กัน เป็นการถึงแต่งหน้าแล้วนะคะ หยิบซอสไป ง่ายๆเนาะอย่าไปยาก
ห้ามลงนะ
โอเค ปึ๊บ
แอะกัดอะไรไม่เอา สกปรก
อันนี้เป็นมายองเนส หรือน้ำสลัดนะคะ แล้วแต่ใครชอบแบบไหนอะไรก็ใส่เข้าไป เนาะ มันก็อันเดียวกันไหมมายองเนสน้ำสลัดมันก็อันเดียวกันนะเนาะ <laughs> อะไรของแม่เนี่ยใช่ไหม เดี๋ยวจะโดนดราม่าอีกเนาะ อ่ะ ใส่ไปก่อน แล้วก็เอาช้อน ปาดปาด ก็ต้องกันหน้ายิ้มยิ้มไปเลย หน้ายิ้มยิ้มกันไปเลย นะ แป้งมีความนุ่มมาก อ่ะโอเค แล้วก็ เอาชีสนะคะ ชีส ชีสอันนี้เลย ยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะแล้วแต่เจอแล้วแต่ชอบเลยนะคะนะคะจะเป็นชีสแบบอะไรที่มันเป็นผสมกันอะ ชีสมอสซาเรลล่ากับอะไรสักอย่างผสมกันนะเนาะ ก็ไม่ค่อยรู้จักเรื่องชีสนะอ่ะเราก็มาตัด ชีสที่มันเป็นยืดๆเนาะด้านดูจากด้านหน้าที่มาทำพิซซ่า อ่าเห็นไหมนี่แบบนี้ โรยไป โรยไป โรยไปสักนิดนึงก่อนนะ แล้วเราก็ สับปะรด กับ โบโลน่า มาใส่ ตรงนี้เดี๋ยวขอ เอากรรไกรตัดอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปขอหั่นสับปะรดกับ โบโลน่าก่อนนะ โอเคก็หั่นมาเสร็จแล้วนะ หั่นแบบไหนก็ได้นะคะจะเป็นเต๋าจะเป็นอะไรแบบ เราอันนี้แม่รีบๆแม่ก็หั่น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 ของแม่ไปเนาะ <laughs> เพราะว่า แม่รีบค่ะ แม่รีบตลอดเวลาเพราะว่าแม่งานรออีกเพียบเลยลูกก็ลูกก็อยากกินเนาะ ก็ต้องทำนะคะ เกิดเป็นแม่ต้องทำได้ทุกอย่างนะคะ อ่ะ แล้วก็ใส่ไป ใส่ไปให้แน่นๆ กินกันให้จุกๆนะคะ เดี๋ยวอันนี้คิดว่าแม่น่าจะได้ทำสามรอบนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่น่าจะพอทานเนาะ อ่ะ มันก็ทำได้ทีละกระทะเนาะ ขี้เกียจเปิดเตาอบ เพราะว่า ร้อนด้วย อากาศร้อนด้วย อ่ะ สับปะรด สับปะรด โอเค อ่ะ สับปะรดนี่ต้องหั่นชิ้นเล็กหน่อย เพราะว่าถ้าชิ้นใหญ่ปุ๊บ หนุ่ม หนุ่มน้อยบาง บางคนนี่เลือกนะคะ แต่ถ้าเล็กๆปนไปเลยเขาก็กินไปเลยเนาะ ใส่แน่นๆ ชอบหน้าแน่นๆ ไป เอาให้สะใจนะคะ หนุ่มบ้านนี้ชอบกินพิซซ่า อ่ะ โอเค แล้วก็โรยชีสเข้าไปอีกเนาะ เราทำเองเรากินเอง จะไม่พอ เดี๋ยวจะไม่พอทานต่อไป <laughs> โอเค อ่ะ โอเค พอก่อน อ่ะ เราก็ไปตั้งไฟกันนะคะ ที่ไฟอ่อนนะคะ อ่ะ ซอสไปให้หมด ซอสติดช้อน อ่ะ ไปให้หมด โอเค ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็อบไป สิบห้า นาทีเนาะ อ่ะ ไปดูกัน อันนี้ตั้งเตาแล้วนะคะ ตั้งไฟและไฟอ่อนนะคะ แล้วก็อบไป สิบห้า นาทีเนาะ อันนี้แม่ใช้ฝาหม้อซึ้งมาปิดนะคะ โอเค ปิดไว้ และ สิบห้า นาที มาดูกันว่าสุกแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ วิธีคนจนนะ <laughs> ก็กินพิซซ่าได้ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็ ผสมแป้ง ถาดต่อไปเนาะ วันนี้น่าจะได้ทำสักสี่ถาดนะคะ มันก็เริ่มมีเสียงชูชิชูชิชูชิแล้วเนาะ เดี๋ยวสักสิบนาทีเดี๋ยวลองจะมาเปิดดูว่ามันเป็นอะไรเนาะ มันเป็นยังไง อันนู้นที่เห็นเนี่ยคือมะม่วงกวนนะคะ แม่กวนเองแล้วขายเองนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่จะลองเปิดดูเนาะ เพราะว่ากระทะแต่ละอันมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ กระทะอันนี้มันจะร้อนไวมาก เดี๋ยวอันนี้เพิ่งจะสิบนาทีผ่านไป เดี๋ยวจะลองเปิดดูว่าข้างล่างเป็นยังไงนะ เปิดดูได้ เห็นไหม ชีสมันก็จะเห็นไหม ชีสมันจะเป็นน้ำแล้ว เห็นไหม แล้วลองแซะดูข้างล่างว่ามันเป็นยังไง ถ้าสุกแล้วก็ได้เลย โอ้ย ไหม้แล้ว สิบนาทีก็พอเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาขึ้นเลย นี่สุกแล้วนะคะสิบนาทีเท่านั้น เพราะว่ากระทะแม่ร้อนไวเนาะ แบบไฟอ่อนนะให้ดู เราเอาทบแป้งออกไปก่อน โอเค ไหม สวยงามเห็นไหมคะ นี่ให้ดู เนาะ เดี๋ยวจะมาตัดให้ดูนะเดี๋ยวจะเอาแป้งใส่เข้าไปในกระทะก่อนเนาะเดี๋ยว มันกระทะมันจะร้อนไปกว่านี้นะคะน้ำมันลงก่อน อืมเดี๋ยวแม่จะมาตัดให้ดูนะจ๊ะ อ่ะ ซูมไหมล่ะ โอเค ดู ดู เห็นไหมน่ะมันยืดน่ะนี่ นี่ จริงๆสิบนาทีพอเลยอ่ะเอาเลยไป จริงๆสิบนาทีพอเลยนะคะ พอเลยอันนี้ ก็เหมือนจะ ข้างล่างก็จะกรอบๆอันนี้ก็จะนุ่มๆเนาะอ่าไปดูสิว่าเด็กจะกินแล้วจะเป็นยังไง อันนี้กำลังที่สามแล้วนะคะ แล้วก็ในกระทะอันที่สองเนาะ เด็กไม่พอกินกันจ้า <laughs> น่าจะสิได้สี่ถาดเนาะไป ได้แล้ว
สี่แสน อ้าวเดี๋ยว
อืม ฟึบ นี่
กินโลกแล้ว
เห็นไหม ข้างล่างก็จะแบบ ไม่ไหม้ จะบอกว่าไงอ่ะ นี่แบบนี้เห็นไหม ข้างล่างข้างล่างอันนี้ไม่ถึงสิบนาทีด้วยซ้ำเนาะมันอยู่ที่เตาใครเตามันเห็นไหมมันก็จะประมาณนี้ ข้างล่างก็จะประมาณนี้ เออแค่ชีสมันสุกก็โอเคแป้งสุกใช้ได้ ไปเตรียมตัดเด็กรอรับประทานนะคะ เด็กรอกันไม่ไหวแล้วนะคะนี่ถาดที่สองเนาะแล้วเดี๋ยวจะต้องเอาแป้งลง อีก หนึ่งเตานะคะแป้ง นี่ เหมือนหมักไปในตัว <laughs> ไม่ไม่จริงๆไม่ไม่ไม่ต้องหมักเนาะแต่เหมือนหมักไปในตัวเพราะว่าระหว่างที่อันนี้สุกอันนี้รอบนเตาใช่ไหมก็ผสมแป้งอ่ะไปจ้าไปดูจ้า นี่
เสียวมือเจ็บ เดี๋ยวเสียวมือเสียวเสียวมือ
เสียวมือ
เสียวมือ
เออเด็กๆกำลังรอนะคะ <laughs> รอถาดที่สอง
อู้ดูหน้า
มาแล้วค่ะ เด็กอ้วนมาอีกหนึ่งแล้วค่ะ
อ้าวมันน้ำแข็งอ่ะ
เด็กอ้วนเด็กอ้วนเด็กอ้วนมาอีกหนึ่ง
ค้างไว้อย่างนั้นแหละ โอ้ยหัวหน้าคำ
แป้งนี่โอเคเนาะแปะระวังมีดนะลูกเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเคนเดี๋ยว
จูเดมันนาย
เดี๋ยวดูได้ยืดไหม
นี่อันนี้ไม่ใช่อยู่ในเกมนี้นะมันอยู่เกมมาโลมาโล
โอ้โห ก็ยืดแต่มันไอ้นี่หน่อยอ่ะเดิน
ทุกคนเมื่อกี้เดี๋ยวตอน ชุดคนเนี้ยจะทำอย่างเงี้ย
โอ้โห
เนี่ยตอนแล้วก็เราจะเดินเบรกเอียด
หลังๆนี่ใส่ชีสรู้สึกน้อยหน่อย
นี่นี่นะ เห็นปะ
เพราะว่า
ได้
เดี๋ยวอีกสองถาดจะไม่พอเนาะอ่ะ ดูแป้งดูดูดู
สั่งพี่หรือเปล่า ไม่ตายด้วยนะ
อืม ดู
แต่ไม่ตาย
ไปมับสักทีดิ
โอ้ยไม่ไหวแล้วต้องไปสั่งกินมั่งแล้วโอ้ย
โอเคไหมพ่อ ขนมปังได้เนาะ ดูความบางดูความบาง โอเคบางนุ่มบางนุ่มใช่ไหม แล้วก็อีกคำนึงกับอีกคำนึง
ดู พี่แตงพี่แตง
โอ้โหมันไม่ซูมอ่ะไม่ซูมอ่ะ
จะปืนยิงเลย
หืม
อร่อย อืมอร่อยอร่อยครับพี่น้อง
อร่อย อร่อยไหมพี่แตงเอาจริงๆอร่อยไหม
ดู งั้น
ถามจริงๆตอบจริงๆมีอะไรมั่งที่หนูบอกไม่อร่อยมีไหม ไม่มี
ไม่มีครับ
นี่ถาดสองแล้ว
อะไรโอ้ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย
ไหนมาก่อนเร็วอ้ำก่อนเร็ว ระวังไม่ร้อนนะร้อนไหม ร้อนเปล่านี่น่ากินไหมขออภัยที่ถาดเละไปหน่อยนะคะ เด็กกินกันไปสามถาดนี่อันนี้อันนี้ถาดที่สามแล้วนะ แล้วก็ถาดที่สี่ กำลังอยู่ในกระทะนะคะลูกชายคนเล็กหิวนมเนาะก็มานั่งให้นมก่อน ดูดูแป้งข้างล่างนี่มันก็จะแบบสุกประมาณอย่างนี้ เห็นไหมเออมันก็จะอย่างนี้มันจะเป็นแป้งบางนุ่มนะ นี่แป้งแป้งบางนุ่มนี่ยังไม่ได้เอามีดมาตัดเลยนี่น่ากินไหมล่ะ เออน่าจัดแน่นเพราะว่าเรากินเองทำเองเนาะ ตัดออกมาก็ได้หกชิ้นประมาณถาดกลางนะคะ ประมาณนั้นเนาะมาดูแป้ง เห็นไหม อันนี้มันเย็นมันเริ่มอุ่นแล้วนะคะนี่ กว่าจะทำอะไรเนาะอ่ะ ว่ากินไม่หมดนะคะก็เอา ฝา ครอบไว้เนาะไอ้ที่เอาไว้อุ่นไมโครเวฟนะคะเอาครอบไว้แบบนี้เนาะ อ่ะ ทานไม่หมด ทิ้งไว้จนตอนนี้หกโมงเย็นหกโมง กว่าแล้วนะคะนี่ยังนุ่มอยู่เลยเห็นไหม แป้งไม่มีกระด้างนะจ๊ะ นี่แป้งไม่มีแข็งแห้งกระด้างนะ ยังนุ่มอยู่เลยเป็นไง ถาดนี้ จะไปให้ปู่กับย่านะคะ นี่แน่น ถาดสุดท้ายคือยังแน่นอยู่เห็นไหมเท่ากับวัตถุดิบที่เราซื้อมานะคะ จะเป็นสับปะรดถุงเนาะเป็นเอ่อ อะไรนะแฮมเบคอนอะไรโบโลน่าเออชีสนะคะ ก็พอดีสี่ถาดพอดีเนาะเออมา มามามาเห็นไหมเออ งั้นก็ไปกินก่อนนะจ๊ะ นี่ดูแป้งนี่นี่ความนุ่มบางนุ่มนะจ๊ะ เออนี่ก็ขอบคุณสูตรของแม่เอ่อสะใภ้ตุรกีด้วยนะคะ อันนี้ก็ไปก่อนนะจ๊ะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรในกระทะไม่ยากเนาะอ่ะดูตรงตูดเป็นยังไง นี่แบบนี้ เนี่ยแค่เนี้ย แค่ชีสละลายเนาะ แป้งสุก โอเคใช้ได้ ไปกินก่อนจ้า บ๊ายบาย